กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชะมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูค่ะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจจะใช้ไพ่พรหมยานค่ะของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะ มานำเสนอไพ่ชุดนี้เขามีอายุอานามเนี่ยมากกว่า ยี่สิบสาม ปีเต็มแล้วนะคะมีความแม่นยำและชัดเจนมากที่สุดในโลกณขณะนี้ค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมานะคะแทนชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ โอ้โหเดี๋ยวมาดูซิว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของครูบาอาจารย์มาแล้วท่านผู้ชมตั้งจิตกันดีๆนะคะโอ้โห พลังงานเยอะมาก นะคะไหนดูซิอือหือ พลังงานเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ โอ้ไพ่สวยหลายใบเลยทีเดียวนะคะ ไพ่การเงินก็สวยนะเนี่ยโอ้ดวงไม่ธรรมดานะคะ ดวงดีมากๆเลย โอ้โห แม่ แม่รับชมกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ สำหรับไพ่ใบแรกได้นะคะ พีเอ่อพระไพมณีกับนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยนะคะหากท่านผู้ชมเนี่ยมีไอเดีย พันล้านไอเดียหมื่นล้านไอเดียแสนล้านนะคะ ไอเดียหลักล้านหรือหลักไม่ถึงล้าน ท่านผู้ชมเนี่ยต้องนะคะมีระเบียบมีวินัย มีเป้าหมายที่ชัดเจน นะคะลงมือทำเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ไพ่ใบนี้คือการรอคอยท่านผู้ชม ไม่ให้เรารอ บางท่านไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เนี่ยจากครูโค้ชครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมาย แต่ไม่ลงมือทำนะคะท่านผู้ชม สิ่งนั้นเนี่ยเป็นศูนย์ไปเลยทีเดียว บางท่านหมดไปเป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังไม่ลงมือทำนะ เป็นศูนย์เลยทีเดียวไพ่ดังนั้นใบนี้อย่ารอคอยไม่ต้องรอคอยค่ะ ไปข้างหน้าเลยท่านผู้ชมค่ะนะไม่ต้องรอคอยไม่ต้องรอคอยใคร โดยพื้นฐานแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์ตัวท่านเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีประสบการณ์มีประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยมากมายเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ นะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ไม่ต้องรอนะคะมั่นจิตมั่นใจ ให้นำศักยภาพนำความรู้นำความสามารถของท่านเนี่ยออกมาใช้อย่างเต็มที่ค่ะนะ โอ้โห ต่อมาท่านผู้ชมค่ะจูกัดเหลียงใบนี้เนี่ยตรงตามตำแหน่งของไพ่เลยทีเดียว เขาบอกเลยการเงินการทองของชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่ในเกณฑ์ดี จับเงินล้านได้เงินล้านจับเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะ นะโอ้โหดีมากเลยการบริหารการจัดการเงินเนี่ยบริหารจัดการเงินด้วยความเฉลียวฉลาด เงินทองไม่ขาดมือนั่นเองค่ะ นะ ยิ่งท่านมีไอเดียดีๆไอเดียเลิศๆเนี่ยให้รีบสรรสร้างลงมือทำในทันทีเลยนะเขาเรียกว่าเกณฑ์การเงินกำลังอยู่ในช่วงของขาขึ้นช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลานี้แหละนะโอ้โหนี่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ดูแลคุณแม่ดีๆนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คุณแม่น่ารักมากในเดือนนี้นะคะคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะเป็น นายทุนใหญ่ ผลักดันสนับสนุนช่วยเหลือคุณในด้านการเงินได้ รวมทั้งญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ ให้คำปรึกษาหารือกับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้โอ้ดีมากเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมคะพญาเอ่อพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะโอ้ดีมากเลยแถมซ้ำนะคะได้พระรามกับนางสีดาโอ้โห เป็น เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในครึ่งเดือนหลังนี้ตัวท่านเองเป็นที่เชื่อมั่น เป็นที่น่าเชื่อมั่นน่าเชื่อถือนะคะของบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร นะโอ้เป็นจังหวะดีเป็นเกณฑ์ดีมากๆเลยทีเดียวเขาเรียกว่าหลายๆสิ่งเนี่ยกำลังส่งเสริมกำลังผลักดันท่านนะคะให้รีบสรรสร้างลงมือทำเลยนะ บุคคลต่างๆในวงสังคมให้การผลักดันให้การต้อนรับสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมเลยเห็นไหมคะให้ความจริงจังจริงใจกับชาวลัคนาราศีสิงห์ศัตรูศัตรูไม่มีค่ะโอ้ยดีมาก สำหรับท่านใดที่มีโครงการมีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนนะคะเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยนะ การติดต่อเจรจายังต่างถิ่นต่างแดนประสบความสำเร็จได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆเนี่ยในต่างแดนดีมากๆค่ะไปเหนือร่องใต้ได้ปลอดภัยนะคะ องค์เทพพระเกศมงคลโอ้โหดีมากไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่า ไอเดียบรรเจิดเนี่ยของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ มีผลกับชีวิตของท่านมากเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะหยิบสมุดมาหนึ่งเล่มเขียนโครงการดีๆโครงการต่างๆเริ่มเขียนก็เป็นการเริ่มต้นลงมือทำแล้วนะคะเขียนลงไปในสมุดบันทึกของท่านค่ะดำเนินการไปเลยค่ะเขียนแพลนเลยค่ะตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z นะคะดำเนินการสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยแรงปรารถนาอันแรงกล้า ด้วยความมั่นจิตมั่นใจด้วยความชัดเจนมั่นคงเหมือนกับการที่เราเนี่ยง้างธนูแล้วเรายิงธนูไปยังเป้าธนูนั้นนะคะให้มีเป้าหมายชัดเจนแบบนั้นเลยนะคะแล้วให้เราเพ่งไปที่เป้าหมายนั้นเลยว่าฉันจะต้องประสบความสำเร็จนะคะท่านผู้ชมนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพื่อศึกษาค้นคว้าหาความรู้เนี่ยเพิ่มเติมเพื่อได้รับกิมมิคความรู้ได้รับความสามารถเทคนิคต่างๆเพิ่มเติมนะคะอย่ารอคอยนะไพ่เตือนตั้งแต่ใบแรกแล้วอย่ารอคอยให้ลงมือทำในทันทีนะคะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆท่านผู้ชมเมื่อประสบความสำเร็จแล้วให้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ ใบต่อมาองค์พระแม่นางกวักนะเขาบอกว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสามารถที่จะกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยดีเพราะชีวิตของท่านเนี่ยยิ่งอยู่สูงยิ่งมองเห็นอะไรเยอะดังนั้นเนี่ยมันจึงมีเรื่องราวบางเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกตัวท่านเองจึงเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สามารถนำองค์ความรู้นำความสามารถไปบริหารจัดการในสิ่งที่เคยเจอแล้วแล้วเจอในรูปแบบคล้ายๆกันเนี่ยเจออีกและตัวท่านเองก็สามารถที่จะกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์โอ้โหท่านผู้ชมคะมาที่ไพ่ใบนี้นะ สำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วนะคะหรือเป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะรวมทั้งคนที่ยังไม่มีใครเลยอกหักรักครุฑรักเป็นพิษเนี่ยนะเขาบอกว่าให้เปิดจิตเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากๆนะคะ นะให้สร้างความโรแมนติกความเป็นกัลยาณมิตรความเป็นกัลยาณมิตรกับคนพิเศษให้มีความเชื่อมั่นเชื่อใจ นะในคนพิเศษมีความชัดเจนในคนพิเศษมีความโรแมนติกกับคนพิเศษอย่าลังเลอย่าสงสัยแบบไม่ไว้อกไม่ไว้ใจกันแบบนี้มันอยู่ด้วยกันลำบาก ดังนั้นเนี่ยนะคะแสดงความรักกันเยอะๆคอยให้กำลังอกกำลังใจเยอะๆถ่ายทอดความรักด้วยการกอดหรือพูดคำดีๆพูดคำเพราะๆให้กำลังใจกันนะเห็นไหมคะโอ้โหมีแต่ความลังเลและความสงสัย อีกความลังเลและความสงสัยนี่นะคะท่านผู้ชมมันเป็นตัวเบรกมันเป็นตัวบล็อกความเจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในชีวิตของเราในทุกๆเรื่องเลยนะแม้แต่ในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยยังขึ้นมาเลยนะในวันนี้ ต่อมาแค่ องค์ทศกัณฐ์ออกรบโอ้โหนี่ท่านผู้ชมค่ะ หากท่านเนี่ยรู้สึกว่างานยุ่งงานเยอะงานแยะแบบนี้นะคะให้ตัวท่านเองเนี่ยหาเวลาพักผ่อนรีแลกซ์ค่ะไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดเขาใหญ่ทะลงทะเลไปเลยนะคะนะ องค์เทพพระพุทธค่ะที่อยู่อาศัยเนี่ยจัดให้มันสวยนะคะนะจัดให้ถูกหลักฮวงจุ้ยดูแลให้ดีสิ่งใดที่ไม่ใช้แล้วจำหน่ายใจแจกไปสิค่ะอย่ามาเก็บเอาไว้เกะกะ นะกีดขวางการเดินทางของการเงินนะคะของเก่าเนี่ยไม่ดีนะรกบ้านแล้วก็ทำให้เงินทองไม่เข้าบ้านด้วยนะรีบจำหน่ายใจแจกไปเลยท่านผู้ชมเห็นไหมนอกจากว่าสิ่งใดที่เป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจของเราเราก็เก็บเอาไว้นะคะนะโอ้โหดูสิหน้าที่การงานดีมากๆชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีนะตัวคุณเองมีผู้ช่วยที่ดีมีลูกน้องบริวารที่น่ารัก มาสนับสนุนส่งเสริมหน้าที่การงานให้เกิดการเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะคะ ตลอดช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เลยทีเดียว สำหรับใบนี้นะคะพญาพาลีจปูทศกัณฐ์เนี่ยนะคะหากตัวท่านเองต้องการประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเนี่ยนะ ท่านเนี่ยต้องตัดในด้านของคำดูถูกคำดูแคลน คำพูดที่มาดับฝันท่านหรือใครบางคนมาคอยฉุดรั้งมา มาเลื่อยแข้งเลื่อยขาหรือมาทำให้ตัวท่านไม่ยอมก้าวไปข้างหน้าเนี่ยท่านอย่าสนใจนะชาวลัคนาราศีสิงห์ให้โฟกัสมาที่ตัวของท่านเท่านั้น โฟกัสมาในผลงานของท่านเท่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์เห็นไหมโอ้ไพ่ชัดเจนนะเนี่ยต่อมาแค่ พระพรหมฤาษี ไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยมีระเบียบมีวินัยมีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจจริงนี่นะคะมีความแน่วแน่ชัดเจนในการสรรสร้างลงมือทำมีความรักในสิ่งนั้นๆนะคะ สามารถที่จะหล่อหลอมเนี่ยทำให้เราเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีความสามารถ มองเห็นอะไรได้ไกล สามารถดึงศักยภาพดึงองค์ความรู้ดึงความสามารถดึงประสบการณ์ต่างๆมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล การทำจิตใจให้มีความนิ่งเบาสบายอยู่ตลอดเวลาก็สามารถช่วยได้ เวลาจิตใจเรามีความเอิบอิ่มอิ่มเอมใจเรามีความสุขเราก็สามารถทำสิ่งนั้นให้เกิดความสำเร็จได้โดยง่าย และที่สำคัญเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร แม้ดวงดีเลิศมากชาวลัคนาราศีสิงห์ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์จบลงแล้วค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ